สำหรับแบบฝึกหัดของหน่วยที่1นะครับ ข้อที่1เดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อที่1จงทำเครื่องหมายกากบาทในช่องที่ระบุถึงองค์ประกอบของนิยาม ทางเศรษฐศาสตร์นะครับหรือว่านิยามของเศรษฐศาสตร์ สำหรับข้อนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า ตามที่เราได้เรียนไปนะครับ ว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยเกี่ยวข้อง กับ2อย่างหลักๆนะครับก็คือความขาดแคลนนะครับ เมื่อเกิดความขาดแคลนแล้วเราก็จะต้องทำการเลือก การเลือกเนี่ย เราเลือกเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับในทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นในข้อที่1นี้ เราก็จะกากบาท ในช่องความขาดแคลนนะครับ การเลือกแล้วก็ประโยชน์สูงสุดนะครับ อย่างนี้ ข้อที่2ข้อใดคือความแตกต่างระหว่างเศรษฐศาสตร์จุลภาค และเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ ตามที่เราได้เรียนไปเศรษฐศาสตร์เนี่ย แบ่งออกเป็น2สาขาหลักๆก็คือ เศรษฐศาสตร์จุลภาคและเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ ซึ่งผมก็ได้อธิบายไปว่าจุละ แปลว่าเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นจุลภาคก็คือเศรษฐศาสตร์ที่ศึกษา หน่วยเศรษฐกิจขนาดเล็ก ในขณะที่เศรษฐศาสตร์มหภาคมหะแปลว่าใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็ศึกษา ระบบเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับหรือเศรษฐศาสตร์ที่ศึกษาเศรษฐกิจในขนาดที่ใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ ตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับตัวเลือกผู้ศึกษา ขนาดของหน่วยศึกษา ผู้ใช้ผลการศึกษาแล้วก็ข้อสุดท้ายถูกทุกข้อเนี่ยข้อที่ถูกต้องก็คือขนาดของหน่วยศึกษานะครับ แบบฝึกหัดข้อที่3หน้าที่ของรัฐบาลในระบบเศรษฐกิจประกอบไปด้วย หน้าที่อะไรบ้างนะครับ จงทำเครื่องหมายกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมที่ระบุถึงหน้าที่ของรัฐบาลในระบบเศรษฐกิจที่ถูกต้อง ตามที่เราได้ศึกษาไปนะครับหน้าที่ของรัฐบาลในระบบเศรษฐกิจเนี่ย ประกอบด้วย3หน้าที่หลักๆ หน้าที่แรกก็คือการจัดสรรทรัพยากรนะครับให้มีประสิทธิภาพในกรณีที่ตลาดไม่สามารถทำหน้าที่ จัดสรรทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ หน้าที่ที่ 2 ก็คือ ทำให้เกิดการกระจายรายได้อย่างเป็นธรรม หน้าที่ที่3นะครับของรัฐบาลก็คือทำให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และก็ทำให้เกิดเสถียรภาพทางเศรษฐกิจด้วย เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับ ถ้าเราให้เลือกกากบาทแล้วเนี่ยเราก็จะกากบาททั้ง 4 ข้อเลยก็คือจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ การสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ แล้วก็การกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเฉลยก็จะทั้ง 4 ข้อเลย ก็จะเกี่ยวข้องกับหน้าที่ของรัฐบาลในระบบเศรษฐกิจทั้งหมด แบบฝึกหัดข้อสุดท้ายข้อที่4นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยที่กำหนดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบนเส้นของอุปสงค์และอุปทาน ตามที่เราได้ศึกษาไปการเปลี่ยนแปลงทั้งอุปสงค์และอุปทานเนี่ย สามารถเปลี่ยนแปลงได้2แบบ แบบแรกก็คือเปลี่ยนแปลงบนเส้น ของอุปสงค์และบนเส้นของอุปทาน แบบที่2ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ เส้นอุปสงค์ หรือเส้นอุปทานเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปทั้งเส้นนะครับซึ่งผมก็ได้บรรยายไว้ว่า ปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบนเส้นเนี่ย มีปัจจัยเดียวเท่านั้นนะครับก็คือปัจจัยทางด้านราคา เมื่อราคาเพิ่มขึ้นอุปสงค์ จะลดลง ในขณะที่ถ้าราคาเพิ่มขึ้นอุปทานจะเพิ่มขึ้นนะครับในทางตรงกันข้ามถ้าราคาลดลง อุปสงค์จะเพิ่มขึ้นและอุปทานจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ ก็จะตอบว่าข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อ A นะครับราคา ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง บนเส้นของอุปสงค์และอุปทานในขณะที่ข้ออื่นๆนะครับปัจจัยอื่นๆ ปัจจัยใดๆก็ตามที่ไม่ใช่ปัจจัยทางราคาเนี่ย จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยที่เส้นอุปสงค์หรือเส้นอุปทานเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปทางเส้น นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ทบทวน นะครับโดยทำแบบฝึกหัดในหน่วยที่1ไปทั้งสิ้น4ข้อ ถ้าเกิดนักศึกษาต้องการจะทบทวนเนื้อหาเพิ่มเติม ในหนังสือแบบเรียน ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยก็จะมีแบบฝึกหัดเพิ่มเติม อีกจำนวนหนึ่งนะครับนักศึกษาสามารถเข้าไปทำเพื่อทบทวนความรู้ที่ได้ศึกษา ด้วยตนเองได้ นะครับ สวัสดีครับนักศึกษา เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดของหน่วยที่ 2 กันดูนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดข้อที่ 1 จงระบุความหมายของตัวย่อต่อไปนี้ว่าถูกหรือผิด นะครับ ข้อ A TU คืออรรถประโยชน์รวม ที่ได้มาจากการรวมของอรรถประโยชน์ส่วนเพิ่ม ข้อ B MU คือการเปลี่ยนแปลง ของอรรถประโยชน์ เมื่อของอรรถประโยชน์รวมเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในปริมาณสินค้าที่บริโภค ข้อ C IC คือ เส้นที่ระบุระดับค่าใช้จ่าย ของการบริโภคสินค้า 2 ชนิด นะครับ ถ้าเรามาดู TU TU คืออะไร TU ย่อมาจาก Total Utility Total Utility ก็คืออรรถประโยชน์รวมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือผลรวมของอรรถประโยชน์ส่วนเพิ่มที่เราได้จากการบริโภคสินค้า <coughs> จำนวนทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ A ก็คือคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ B MU คือการเปลี่ยนแปลงของอรรถประโยชน์รวมเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในปริมาณสินค้าที่บริโภค ข้อนี้ก็ถูกต้องเพราะว่า MU ก็ย่อมาจาก marginal utility หรือว่าอรรถประโยชน์ส่วนเพิ่ม ซึ่งก็คือ การเปลี่ยนแปลงของอรรถประโยชน์รวมเมื่อเกิดการ เปลี่ยนแปลงในปริมาณสินค้าที่บริโภค ส่วนข้อ C IC เนี่ยคือเส้นที่ระบุถึงความพึงพอใจ นะครับจากการบริโภคสินค้า 2 ชนิด ไม่ใช่ ระดับค่าใช้จ่าย เพราะถ้าเกิดเป็นระดับค่าใช้จ่ายต้องเป็นเส้นงบประมาณหรือ budget line นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ข้อ A ถูกต้อง ข้อ B ถูกต้อง และข้อ C ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่างตัว TU กับตัว MU ก็คือตัว TU เนี่ยคืออรรถประโยชน์รวมอย่างเช่นเราบริโภคสินค้า 3 หน่วย เราก็จะนำอรรถประโยชน์ ที่เราได้รับจากการบริโภคสินค้าหน่วยที่ 1 หน่วยที่ 2 และหน่วยที่ 3 มารวมกัน ในขณะที่ MU เป็นอรรถประโยชน์ส่วนเพิ่ม ก็คือเป็นอรรถประโยชน์ ที่เราได้รับจากการบริโภคสินค้าเพิ่มขึ้น 1 หน่วย นะครับ อย่างเช่น เมื่อเราบริโภคสินค้าหน่วยที่ 3 ก็จะเป็น อรรถประโยชน์ที่เราได้รับจากการบริโภคสินค้าหน่วยที่ 3 เท่านั้น แบบฝึกหัดข้อที่ 2 จากทฤษฎีเส้นอรรถประโยชน์เท่ากัน ข้อใดระบุถึงจุดดุลยภาพของ ผู้บริโภคได้ถูกต้อง ตามที่เราได้เรียนไปนะครับ จุดดุลยภาพเนี่ย ก็คือจุดที่ความชัน ของเส้น IC เท่ากับ เส้นงบประมาณ หรือเป็นจุดที่เส้น2เส้นเนี่ยสัมผัสกันพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ตรงๆเลยก็คือข้อ A ก็คือเป็นจุดที่เส้น IC หรือเส้น indifference curve นะครับ สัมผัสกับเส้นงบประมาณหรือ budget line นั่นเอง ก็จะตอบข้อ A ในขณะที่ข้อ B นั้นผิดเพราะว่า IC ที่สูงที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นจุดดุลยภาพก็ได้นะครับ เพราะว่าเงินเราไม่พอที่จะไปซื้อสินค้า และบริการที่ระดับที่จะได้อรรถประโยชน์ในระดับที่สูงๆนะครับ ข้อ C จุดใดๆบนเส้น IC ย่อมมีความพึงพอใจเท่ากัน อันนี้ถูกต้อง แต่ว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ ดุลยภาพของผู้บริโภคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ A ข้อที่ 3 ความแตกต่างระหว่างการผลิตระยะสั้นและการผลิตระยะยาวคืออะไรนะครับ มีคำตอบมากกว่า 1 ข้อ ถ้าเราจำได้นะครับ ตอนที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับการผลิตระยะสั้นและการผลิตระยะยาว การผลิตระยะสั้นและการผลิตระยะยาวเนี่ย เราไม่ได้นับเป็นเวลาว่ากี่วันเรียกว่าระยะสั้น กี่วันเรียกว่าระยะยาว หรือว่ากี่ปีเรียกว่าระยะสั้น กี่ปีเรียกว่าระยะยาว แต่เราพิจารณาที่ ลักษณะของปัจจัยการผลิต กล่าวคือถ้าเป็นการผลิตระยะสั้นเนี่ย จะมีปัจจัยการผลิตอย่างน้อย1ปัจจัยที่เป็นปัจจัยคงที่ ในขณะที่ปัจจัยการผลิตระยะยาวเนี่ย ทุกๆปัจจัยการผลิตจะเป็นปัจจัยแปรผัน เพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่า ข้อ A ระยะสั้นมีเพียงต้นทุนคงที่เป็นคำตอบที่ผิด ข้อ B การผลิตระยะยาวมีทั้งต้นทุนคงที่และต้นทุนแปรผันก็เป็นคำตอบที่ผิด ข้อ C การผลิตระยะสั้นมีทั้งต้นทุนคงที่และต้นทุนแปรผัน จึงเป็นคำตอบที่ถูก และข้อสุดท้ายข้อ D การผลิตระยะยาวมีเพียงต้นทุนแปรผันเท่านั้น ก็เป็นคำตอบที่ถูก เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็มี2ข้อคือข้อ C และข้อ D สำหรับแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายของหน่วยที่ 2 ข้อที่ 4 ข้อใดแสดงความสอดคล้องกันระหว่างการบริโภคการผลิต และต้นทุนการผลิตไม่ถูกต้องนะครับ ข้อ A IC มีความคล้ายกับ isoquant นะครับ อันนี้ถูกต้อง ข้อ B Budget line มีความคล้ายกับ isocost อันนี้ก็ถูกต้อง ข้อ C เมื่อ marginal product หรือว่าผลผลิตส่วนเพิ่มลดลง marginal cost จะเพิ่มสูงขึ้น อันนี้ก็ถูกต้องเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าแรงงานที่เราเพิ่มขึ้นไปสามารถ ผลิตสินค้าได้จำนวนน้อยลง แสดงว่าเราต้องจ้างแรงงานเพิ่มขึ้น เพื่อจะผลิตสินค้าได้ ปริมาณเท่าเดิม ถูกไหมครับ ปริมาณที่เพิ่มขึ้นในปริมาณเท่าเดิม เพราะฉะนั้นข้อ C ก็จะถูกต้องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C ถูกต้องทั้งหมด เราก็เลยตอบข้อ D dog ว่าทุกๆข้อเนี่ยนะครับ เป็นข้อที่ ให้ข้อมูลได้อย่างถูกต้อง ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับแบบฝึกหัด ทั้ง 4 ข้อในหน่วยที่ 2 อย่างไรก็ดี นะครับใน เอกสารประกอบ ของหน่วยที่2เนี่ยยังมีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่ง นักศึกษาสามารถเข้าไปทบทวนด้วยตัวเองเมื่อมีเวลา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสอบที่กำลังจะมาถึง และขอให้นักศึกษาทุกคนโชคดีในการสอบครับ สวัสดีครับ
ครับ สำหรับ ตัวอย่างการวัดผลนะครับการประเมินผลในหน่วยที่3นะครับ ผมขอย้ำกับนักศึกษาว่าชุดวิชาของมสธ.เนี่ยการศึกษาที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก็คือเราต้องเตรียมตัวแล้วก็ดูเรื่องของวัตถุประสงค์ของแต่ละหน่วยก่อนว่าแต่ละหน่วยต้องการให้เรามีความรู้ในเรื่องไหน หลังจากเราดูเรื่องของหน่วยเสร็จเราต้องไปดูแต่ละตอนนะครับแต่ละตอนเขาก็จะมีการกำหนดว่าวัตถุประสงค์ในการศึกษาของแต่ละตอนมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับหน่วยที่3นะครับเรื่องของตลาด นะครับแล้วก็การกำหนดราคาสินค้านะครับ การประเมินผลในหน่วยที่3นะครับ นักศึกษาจะต้องดูเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับเพราะเขาจะ ทดสอบโดยวัดผลตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ในแผนการศึกษาในแต่ละตอนนะครับเราต้องอ่านให้เข้าใจนะครับวัตถุประสงค์ในแต่ละตอนให้ชัดเจนว่าวัตถุประสงค์นั้นคืออะไรในแต่ละตอน เขาต้องการอะไรนะครับต้องการให้เรามีความรู้ในเรื่องไหนเรา ต้องชัดเจนว่าวัตถุประสงค์เขาต้องการอะไร แล้วถ้าเราทำได้เราทดสอบแล้วเรามีความรู้ตรงตามวัตถุประสงค์นั้นนั่นก็แปลว่าโอกาสที่เราสอบผ่านจะมีมาก นะครับ มากถึงเกือบแน่นอนนะครับถ้าเราชัดเจนว่าเราตอบวัตถุประสงค์ข้อนั้นได้แน่นอนแล้วนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ผมขอเน้นว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่จะทำให้นักศึกษาเข้าใจว่าแนวทางการวัดผลคือยังไงไม่ใช่ยึดตรงนี้เป็นแนวข้อสอบนะครับ เราจะดูว่าการวัด ผลทางการศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในเรื่องของ การศึกษาทางไกลเนี่ยเขาดูอะไรนะครับ ดูวัตถุประสงค์การศึกษาครับนะครับ เมื่อศึกษาตอนที่ 3.1 จบแล้วอันนี้นะครับในเอกสารการสอนนักศึกษาก็จะมีตรงตามนี้เลยนะครับ ก็คือนักศึกษาจะสามารถข้อที่ 1 อธิบายความหมายของตลาดได้นะครับ นักศึกษาเรียนจบแล้วนักศึกษา ตอนที่1เนี่ย 3.1 นักศึกษาต้องอธิบายความหมายของตลาดได้นะครับ ข้อ 2 ระบุประเภทของตลาดตามเกณฑ์ที่ใช้ในการ แบ่ง นะครับแบ่งแบบต่างๆได้นะครับ แบ่งประเภทตามแบบต่างๆได้นะครับ นักศึกษาก็ต้องสามารถระบุได้นะครับ ข้อที่ 3 อธิบายการกำหนดราคาสินค้าของหน่วยธุรกิจได้ และอันที่ 4 สามารถกำหนดอธิบายการกำหนดราคาสินค้าโดยรัฐบาลได้ นักศึกษาต้องมีความรู้ตามวัตถุประสงค์ 4 ข้อนี้แล้วนักศึกษาจะสามารถ สอบผ่าน การ ประเมินผลของมหาวิทยาลัยได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างข้อที่1นะครับ วัตถุประสงค์ข้อที่1นะครับเราต้องอธิบายความหมายนะครับได้นะครับ ดูนะครับข้อ1เขาบอกว่าข้อใดเนี่ย ให้ความหมายของตลาดในทางเศรษฐศาสตร์ได้ดีที่สุด นะครับ ข้อกสถานที่ซื้อขายสินค้า ข้อขอราคาซื้อขายสินค้า ข้อคอ ปริมาณซื้อขายสินค้า ข้องอกลไกการซื้อขายสินค้า และจอจานคือจำนวนคนซื้อขายสินค้านะครับ ถ้าดูจาก คำนิยามที่เราดูกันในบทเรียนที่ผ่านมานะครับ การซื้อขายตลาดหมายถึงอะไรนะครับ ตลาดหมายถึงการซื้อขายสินค้าระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ที่จะสามารถทำให้เกิดการซื้อขายขึ้นจนกระทั่งเกิดการ ส่งมอบสินค้าและชำระราคาสินค้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสถานที่ใช่ไหมอย่างที่ผมได้กล่าวถึงนะครับ ว่าไม่ใช่สถานที่นะครับนักศึกษาที่เรียนไปแล้วได้ดูไปแล้วว่าในตอนที่เราสรุปเนื้อหากันนะครับตลาดไม่ใช่สถานที่เพราะซื้อขายออนไลน์ก็ไม่มีสถานที่อยู่แล้วนะครับ ราคาซื้อขายใช่ไหมเฉพาะราคาซื้อขายก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่า ความหมายของตลาดคือการซื้อขายที่เกิดขึ้นจนกระทั่งมีการส่งมอบและชำระสินค้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นราคาซื้อขายราคาเป็นแค่องค์ประกอบเดียวเท่านั้นปริมาณซื้อขายใช่ไหมปริมาณก็เป็นองค์ประกอบเดียวคือตกลงเป็นข้ออยู่ในข้อตกลงกันว่าจะซื้อขายที่ราคาเท่าไหร่และปริมาณเท่าไหร่ใช่ไหมครับ จำนวนซื้อขายใช่ไหมจำนวนคนที่ซื้อขายกันใช่ไหมก็ไม่ใช่อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ข้อที่ถูกต้องนะครับก็คือเรื่องของกลไกการซื้อขายสินค้านะครับ อันนี้คือข้อ1นะครับ เรามาดูข้อ2นะครับอธิบายตามวัตถุประสงค์ข้อที่2นะครับที่ระบุประเภทของตลาดได้นะครับ ประเภทของตลาดนะครับมีตลาดแข่งขันสมบูรณ์กับตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะครับใช่ไหมครับข้อใดไม่ใช่ลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับ ข้อ1มีผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมาก ข้อขอนะครับสินค้ามีลักษณะแตกต่างกันนะครับแต่ใช้ทดแทนกันได้ดี ข้อคอผู้ซื้อและผู้ขายทุกรายรับรู้สภาพของตลาดเป็นอย่างดี นะครับอย่างสมบูรณ์นะครับและข้องอผู้ขายสามารถเข้าและออกจากตลาดได้โดยเสรีและข้อจอจาน ผู้ขายสามารถเคลื่อนย้ายสินค้าและปัจจัยการผลิตได้โดยเสรีนะครับ จากเนื้อหานะครับ นักศึกษาจะทราบว่า คุณลักษณะสำคัญของตลาดแข่งขันสมบูรณ์มี5ข้อ นะครับ ซึ่งมันอยู่ในข้อ2เนี่ยอยู่4ข้อ ข้อไหนที่ไม่ใช่นะครับ ข้อที่ไม่ใช่ก็คือข้อขอไข่นะครับสินค้ามีลักษณะแตกต่างกันและใช้ทดแทนกันได้ดีนะครับสินค้าที่อยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์จะต้องมีลักษณะเหมือนกันทุกประการนะครับและใช้ทดแทนกันได้โดยสมบูรณ์อย่างที่ผมเคย เล่าให้นักศึกษาฟังว่าตลาดแข่งขันสมบูรณ์มันเป็นตลาดที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้นะครับข้อขอเป็นข้อหนึ่งนะครับเพราะแม้แต่เราไปซื้อไข่ไก่ไข่ไก่แต่ละฟองก็ไม่เหมือนกันเราก็ต้องเลือกอยู่ดีใช่ไหมครับไปซื้อส้มซื้อกล้วยซื้อผลไม้ซื้อข้าวสารซื้อปลากระป๋องซื้ออะไรก็แล้วแต่มันไม่มีทางเหมือนกัน 100% นะครับนักศึกษาต้องเลือกหมดว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีเราก็จะเลือกอันที่ดีที่สุดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสินค้าที่มีลักษณะ เหมือนกันทุกประการเนี่ยของตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับเป็นสิ่งที่ เป็นลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเป็นสินค้าลักษณะแตกต่างกันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ตลาดแข่งขันสมบูรณ์เพราะฉะนั้นคำตอบข้อขอไข่นะครับเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ เรามาดูข้อ3นะครับการกำหนดราคาในทางทฤษฎีจะกำหนดราคาที่ระดับใดนะครับในทางทฤษฎีที่นักศึกษาเรียนนะครับ ในเรื่องของเนื้อหานะครับนักศึกษาจะเห็นว่าการกำหนดราคาของหน่วยธุรกิจมี2ลักษณะคือ ในทางทฤษฎีหรือในทางปฏิบัตินะครับถ้าทางทฤษฎีก็คือเขาจะกำหนดราคาที่เศรษฐศาสตร์กำหนดไว้ว่าได้กำไรสูงสุดก็คือระดับที่ รายรับส่วนเพิ่มเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มก็คือข้อขอควายนะครับ ตอนนี้เรามาดูข้อ4นะครับการกำหนดราคาของรัฐบาล รัฐบาลเนี่ยก็จะมี2ลักษณะคือเน้นต้นทุนกับไม่เน้นต้นทุนใช่ไหมครับ การกำหนดราคาของรัฐบาลที่เน้นต้นทุนการผลิตข้อใดที่ช่วยในการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ก็จะมีตัวเลือกอยู่5ข้อนะครับราคาเท่ากับต้นทุนเฉลี่ยราคาเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มหรือรายรับส่วนเพิ่มเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มหรือรายรับส่วนเพิ่มเท่ากับต้นทุนเฉลี่ยหรือรายรับเฉลี่ยเท่ากับ ต้นทุนเฉลี่ยนะครับซึ่งดูแล้ว เมื่อกี้ที่เราคุยกันนะครับหรือที่นักศึกษาดูในเอกสารการสอนก็จะระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าการจัดสรรทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยก็คือ MR เท่ากับ MC นะครับแต่นั่นคือทางธุรกิจแต่ถ้าในทางเศรษฐศาสตร์ทางในเรื่องของการกำหนดราคาโดยรัฐบาลนะครับ เพื่อให้มีการจัดสรรให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเขาก็จะกำหนดราคาที่เท่ากับ P เท่ากับ MC ข้อขอไข่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการวัดผลตามวัตถุประสงค์นะครับต่างๆทั้ง4ข้อในตอนที่ 3.1 นะครับอย่างที่นักศึกษาเห็นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญนะครับในเรื่องของบทสรุปที่เราจะคุยกันตรงนี้นะครับ เรื่องของการเตรียมตัวสอบการประเมินผลทำยังไงครับที่จะทำให้เราสอบผ่านได้นะครับข้อแรกนะครับเราต้องทำความเข้าใจวัตถุประสงค์ของแต่ละตอน นะครับ ทำความเข้าใจของวัตถุประสงค์ของแต่ละตอนอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับนักศึกษาต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะครับเมื่ออ่านทำความเข้าใจวัตถุประสงค์แต่ละตอนชัดเจนแล้วเราศึกษาเนื้อหาแล้วเราเข้าใจตามตรงตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ไหมถ้าตรงตามอันนั้นคือโอกาสที่เราสอบผ่านมีสูงนะครับแต่ถ้าเรายังเข้าใจไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ต้องกลับไปทบทวนนะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือ เมื่อนักศึกษาศึกษาเนื้อหาแต่ละตอนครบถ้วนแล้วนะครับเราก็กลับมาทบทวนวัตถุประสงค์เราดูว่าความรู้ความเข้าใจของเราเนี่ย ตรงตามวัตถุประสงค์ครบหมดแล้วเราก็ศึกษาตอนต่อไปตอนต่อไปจนครบทั้งหน่วยนะครับ เมื่อครบทั้งหน่วยแล้วเราก็ดูภาพรวมว่าโอ้เราเข้าใจวัตถุประสงค์ของตอนแล้วเข้าใจวัตถุประสงค์ตามหน่วยนั้นก็แปลว่าหน่วยนั้นเราเข้าใจครบถ้วนแล้วมีโอกาสสอบผ่านนะครับแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกท่าน เตรียมตัวสอบอย่างดีแล้วก็สอบผ่านชุดวิชานี้ได้คะแนนดีๆกันทุกคนนะครับ